ถามว่า วันนี้ผมคิดยังไงถ้าสมมุติว่าผมยังอยู่ ไม่ถูกปฏิวัติ นะครับ ไม่ต้องว่าผมยังอยู่ ถ้าระบบประชาธิปไตยยังอยู่ ไม่ถูกปฏิวัติแล้วก็เป็นไปตามครรลองทุกอย่างเลือกตั้งมาใครชนะคนนั้นก็ได้เป็นโดยที่เป็นลักษณะของการ ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองมันไม่แย่อย่างนี้หรอกมันดีกว่านี้เยอะ ยาเสพติดที่มีอยู่ทุกวันนี้ ที่เมื่อกี้พูดกัน ประเทศยิ่งจนเท่าไหร่เนี่ยยาเสพติดยิ่งเยอะ เพราะมัน คือ ที่ผมเคยพูดไปว่าทฤษฎีทางด้าน อาชญาวิทยาเนี่ยมีทฤษฎีอันหนึ่ง ที่บอกว่า ถ้าช่องทาง ที่ถูกกฎหมายไม่เปิดคือโอกาสทางที่ถูกกฎหมายไม่เปิดให้เขาทำมาหากินได้เนี่ย เขาก็จะไปหากินในทางที่มันผิดกฎหมาย ถ้าทางผิดกฎหมายแล้วโอกาสถูกจับกุมมันต่ำ เขาก็จะไปหากินทางนั้น นี่คือทฤษฎีของโรเบิร์ตเมอร์ตันพูดไปนานมากแล้ว ยังเป็นจริงอยู่โดยเฉพาะประเทศ กำลังพัฒนาอย่างเราอย่าเพิ่งไปบอกว่าประเทศเราจะพัฒนาแล้วผมว่าอีกนานครับแล้วยิ่งถ้าเป็นรัฐบาลอย่างนี้อยู่เนี่ยยิ่งแย่ใหญ่กว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เห็นว่าถ้าผมอยู่ ผมยาเสพติดผมเอาอยู่หมด ชาวลูกหลานชาวบ้านไม่ต้องถูก เป็นเหยื่อเป็นทาสของยาเสพติดอย่างทุกวันนี้ วันนี้ยาเสพติดขายถูกมาก มันปั๊มขายเป็นว่าเล่นเลยต้นทุนต่ำๆเม็ด20 บาท สมัยผมหรือเม็ดหนึ่ง300 กว่า400พอมันหายมันขายยากเพราะว่าโดนจับ นะครับเพราะนั้นก็อันเนี้ยคือเราไม่เอาจริงเราปล่อยให้ยาเสพติดเต็มไปหมดอันนั้นก็สมัยผมอยู่รับรองว่าถ้าผมยังอยู่ หรือระบอบประชาธิปไตยที่มันเป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะยิ่ง ถ้าฝั่งไทยรักไทยเพื่อไทยมาเนี่ยรับรองว่าเรานโยบายเรายืนพื้นกันอยู่ว่าเรื่องยาเสพติดเรื่องใหญ่ นะครับ อันที่สองเรื่อง30 บาทเนี่ย ตอนนั้นที่เราตั้ง30 บาทนี้ขึ้นมา แล้วระบอบทักษิณนี่เราเอาละ อย่าเรียกอะไรก็ว่าไป คือที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย เรามองสองขา ขารักษากับขาป้องกัน แน่นอนขารักษา30 บาทรักษาทุกโรคเราดูแลเราเพิ่มถ้าเป็นอย่าง <coughs> ตรงนี้ถ้าผมยังอยู่ ทุกอำเภอเนี่ยจะมีโรงพยาบาลหรือไม่ก็คลินิกเราเปลี่ยนสุขศาลาหรือสถานีอนามัยต่างๆมาเป็นคลินิกอย่างน้อยหรือไม่ก็แล้วแต่อำเภอแล้วก็เป็นโรงพยาบาล แล้วเราก็จะมี Excellence Center ซึ่งเราจะเช็ครู้ว่า DNA ของคนแถบนี้เนี่ย มีโอกาสติดเป็นโรคดั้งเดิมยังไงทำ DNA เช่นว่าโรคโลหิตจาง หรือว่าฝั่งนี้ กินของแสลงมีมะเร็งเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะตั้งศูนย์ Excellence Center ต่างๆเพื่อให้การดูแลและมีการวิจัยวิเคราะห์ต่อเนื่องอย่างดี แน่นอนเรากระจายอำนาจให้ทุกโรงพยาบาลซื้อยาเองไม่ต้องมาเก็บไว้ตรงส่วนกลางแล้วมาชักเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ไม่เอา นะครับ แล้วระบบพวกนี้จะต้องเข้าคอมพิวเตอร์หมด แล้วก็จะมีการนัดหมายผ่านแอปไม่ต้องมานั่งรอเข้าคิวตี 5อะไรไม่เอา นะครับ แล้วอันหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่งก็คือว่า อีกขาหนึ่งคือขาป้องกัน สังเกตดูไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยเราให้มีการทำยิมนาสติกไม่ใช่ออกกำลังเป็นพวกแอโรบิกโทษ แอโรบิกแล้วเราก็ให้มีแอโรบิกตามหมู่บ้านต่างๆมีคนไปลงขันกันจ้างครูมาทำแอโรบิกออกกำลังกันเต็มเลย เพราะการออกกำลังมันเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้เป็นการโรคดีแล้วก็แนะนำเรื่องการกินอาหารที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิต ถ้าจนอยู่อย่างนี้หาเงินยากอย่างนี้มีแต่ยาเสพติดเนี่ยสุขภาพจิตมันเสื่อมหมด เราก็จะดูเรื่องของสุขภาพจิตแล้วเราจะมีลักษณะมีหมอ ที่ไปเยี่ยม หรือไม่ก็ฝึกอสม.ให้ไปเยี่ยมไปดูแลไปตรวจโรคเพื่อกรรมชาวบ้านต่างๆเป็นการป้องกัน หรือมีอะไรที่ยังเล็กน้อยก็รักษาได้ ก็จะลดค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อคนเนี่ยลงไปเยอะเลย วันนี้มันเพิ่มซะจน อีกหน่อยเนี่ยมันจะรับไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำสองขาไม่ทำขาเดียว แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันสมัยใหม่ขึ้นเยอะแล้วก็สามารถที่จะ consult ทางออนไลน์ทำ telemedicine ได้อะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยจะไม่ปล่อยให้เหมือนวันนี้นะครับเราต้องทำให้ดีกว่านี้เยอะ แล้วก็เรื่องของ กองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านเนี่ยเราจะต้องพัฒนาไปจนถึง ให้เป็น ธนาคารประจำหมู่บ้าน เพื่อให้ดูแล คนในหมู่บ้านนั้น และประกอบกับจะมีงบประมาณหมู่บ้านในการแก้ปัญหาตัวเอง ไม่ต้องวิ่งเข้ามาถึงตำบลอำเภอหมู่บ้านแก้ปัญหาของหมู่บ้าน แล้วคนเขารู้ปัญหาเขาดีกว่าเราเราไม่ต้องมาถึงเวลาเอาส่วนกลางไปขุดน้ำบาดาลปีนี้ขุดให้บ่อปีหน้ามาขุดให้บ่อทั้งนี้เขาไม่จำเป็นเขาต้องการอย่างอื่นก็ยัดเข้าไปเพราะว่าเนื่องจากจัดซื้อจัดจ้างจากส่วนกลางไม่ได้กำไรได้ค่าคอม นะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราต้องกระจายอำนาจนะครับ อีกอันหนึ่งคือ OTOP เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมวางแผนไว้ OTOP กับ SME มันจะไป merge กัน โดยสร้างเป็น Thailand Brand ผมเตรียมที่จะทำ ไอ outlet ของ Thailand Brand เนี่ย หรือแบรนด์ Thailand เนี่ย ไว้ตามเมืองใหญ่ๆเช่นนิวยอร์ก ปารีสลอนดอน นะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ้ โตเกียวอะไรพวกนี้ เพื่อจะเป็นการโปรโมทสินค้าไทยใครที่ยัง สร้างแบรนด์ตัวเองไม่แข็งแรงก็มาอยู่ใน Thailand Brand ให้หมด SME ก็จะบวกราคาได้ นะครับอันก็ส่วน OTOP เนี่ยเราก็จะพัฒนาให้มันเป็นสเกลเหมือนกับอีกหน่อยมันก็จะขึ้นไปถึงเป็นแบบไม่ถึงขั้น Hermes ก็ใกล้เคียงแล้ววะนี่นั่นคือตั้งใจฝันไม่ขนาดนั้นเลยนะ ก็ แล้วก็เรื่องอาหารไทย นะครับครัวไทยสู่ครัวโลก ก็เตรียมที่จะให้เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ในรูปแบบของเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปบ้างสำเร็จรูปบ้างเพื่อส่งไปให้ร้าน อาหารไทยเต็มไปหมดทั่วโลก กาซาเปิดปี 5,000 สาขาเลยตอนนั้น ก็เสียดายครับ ผมไม่ได้เสียดายตัวเองนะเสียดายโอกาสประเทศเสียดายโอกาสประชาชน นะครับก็ OTOP ต้อง go inter แน่นอน ต้องเป็นสินค้าที่เป็นอะไรอ่ะเป็น taste ความนิยมของ ที่เป็น global ที่เป็นโลกนี่เป็นไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของนิยมแบบไทยๆซึ่งมันไปไม่ได้แต่ว่ามีไทย accent มันอยู่อย่างเช่นเรื่องตอนนั้นที่ผมจ้าง ปีเตอร์อาร์เนล ไปศึกษาผมหมดไปคืนส่วนตัวไป9ล้านเหรียญนะ เพื่อที่จะให้เขาศึกษาว่า จะพัฒนาโอท็อปได้อย่างไรให้ไปสู่ความต้องนิยมของโลก อย่างอันหนึ่งเขาทำไว้แต่ว่านี้ประเทศอื่นเอาไปละนะครับก็คือ พอเราโดนปฏิวัติก็เลยไม่ได้ทำต่อก็คือตุ๊กๆเนี่ย เราทำตุ๊กๆไฟฟ้าเลย แล้วมีแอร์ แล้วก็ดีไซน์ให้มันสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อย ส่งขายทั่วโลก นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนมันชอบตุ๊กๆความมันมีเสน่ห์อยู่ แล้วก็ทำเป็นไฟฟ้าไม่หนวกหูไม่มี pollution แล้วก็ติดแอร์ได้ ซึ่งอันนั้นก็ดีไซน์ไปแล้วแต่ว่าก็ คุณปูโดนปฏิวัตินะครับ ก็ หลายอย่างมันเป็นเรื่องที่ทำได้เรื่องเกษตรเนี่ยเราต้อง ทำให้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเกษตรไม่ให้เกษตรต้องขาดทุนอย่างนี้หาตลาดให้ แล้วก็ แม้กระทั่งเรื่องของการควบคุมคุณภาพของอาหารเขาเรียกว่า from farm to fork หรือ from farm to table ได้หมด นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศไทยเราสามารถขายสินค้าเกษตรได้ราคาดีแล้ววันนี้เรื่องอาหารเป็นเรื่องใหญ่ของโลกนะครับเราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารได้แต่เราก็ไม่ได้ทำเท่าที่ควร ส่วนเรื่องท่องเที่ยวนั้นเนี่ย ก็คือเราต้องการเพิ่มนักท่องเที่ยวโดยมีวิธีแล้วเดี๋ยววิธีที่ น้องอิงก็บอกผมว่าเขามีวิธีที่จะเพิ่มนักท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว นะครับอันนี้ก็ยังไม่พูดกันตอนนี้แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยสุวรรณภูมิต้องเป็นฮับ เป็นศูนย์กลางการบินของอาเซียนกับเอเชียใต้ เพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถสร้างความเป็นฮับ การบินไทยก็จะเจ๊ง ถ้าอยากให้ไม่เจ๊งการบินไทยกับการท่าเนี่ยต้อง merge กันให้ได้ ถ้า merge ไม่ได้ก็ต้องให้เป็นผู้บริหารบอร์ดเดียวกัน ให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นฮับแล้วการบินไทยก็จะไม่ได้เปรียบคนอื่นเลย นะครับ อย่างผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยตอนผมประกาศว่าจะเอาสุวรรณภูมิเป็นฮับ เท่านั้นนะครับ สิงคโปร์ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประชุมด่วนเลยว่าจะต่อสู้กับประเทศไทยในการแย่งฮับจากสิงคโปร์มา สิงคโปร์จะต่อสู้ยังไง พอปฏิวัติเสร็จคณะกรรมการชุดนั้นยุบเลยครับเขาบอกไม่ต้องละไม่ต้องแข่งใครละสบายละ นะครับอันนั้นก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่ถ้าเราอยากจะเพิ่มท่องเที่ยวแล้วท่องเที่ยวเนี่ย ผมคิดจะทำแม้กระทั่งเรื่อง man made คือถ้าวันนี้เรามีซีซันแซน มีสมบัติเจ้าคุณปู่ทั้งหลายที่เป็นโบราณสถานทั้งหลาย มัน นั้นเที่ยวนานเข้าเราก็เบื่อหรือว่าจะไม่อยู่นานอยู่นานไม่ได้เราก็ต้องมี man made มามีสร้างขึ้นมาบ้าง อย่างยกตัวอย่างเช่น ผมไปดูเพทรา เขามีภูเขา ที่เป็น limestone หรือเป็นหินปูน เราก็สามารถทำได้หาภูเขาที่เป็นหินปูนสักเขา แล้วก็เอาช่างฝีมือ ช่างที่เป็นช่างทางใต้ช่างทางเหนือช่างทางอีสานมาเอาคนละมุมเลยมาแกะสลัก สร้างเขาตรงนี้ให้เป็นแนวเหนือใต้อีสาน ภาคกลาง ก็จะทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ หรือไม่ที่เชียงใหม่ ก็อาจจะใช้ ภูเขาสักลูกหนึ่ง เอาชาวเขาเผ่าต่างๆเนี่ย แทนที่เขาต้องเดินไปหลายวันไปหาที่เอาชาวเขาเผ่าต่างๆเนี่ยมาอยู่ เพื่อจะได้เห็นวิถีชีวิตของเขา แล้วไปอยู่โฮมสเตย์ก็ได้ไปกินอาหารชาวเขาก็ได้ อะไรพวกนี้เป็นเขาเรียกเป็น man-made นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราคงต้องทำถ้าเราอยากจะสร้างแล้วประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่มีเสน่ห์เรื่องการท่องเที่ยว เพราะคนไทยเนี่ย มีใจในการต้อนรับคนต่างชาติได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็และอาหารการกินเราก็ดีบริการเราก็ดีเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามดึง ท่องเที่ยวให้มาเยอะๆที่สุดจะเป็นหัวใจในการทำมาหาเงินของเราและมันจะลงไปสู่ชาวบ้าน นะครับแล้วก็ เทคโนโลยีผมต้องเอาไปช่วยละ ช่วยชาวบ้านละ ตอนนั้นเนี่ยสมัยนายกปูเนี่ยเราแจกแท็บเล็ต PC แล้วทหารปฏิวัติก็ยกเลิกไป ผมอยากอธิบายฟังว่าทำไมผมแจกแท็บเล็ต PC เด็ก คุณทำไมถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยแจกแท็บเล็ต PC เด็กประถมหนึ่ง เพราะเด็กประถมหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ยังหนุ่มสาวอยู่ พ่อแม่ยังเป็นทันสมัย สอนลูกได้ ลูกก็จะเล่นคอมพิวเตอร์ได้ดีแล้วก็ แจกอีกทีป.6 ป.6 นี่พ่อแม่แก่ละเริ่มแก่ละแต่ลูกเรียนรู้ได้เร็วละ ลูกก็กลับไปสอนพ่อแม่ คือสรุปแล้วว่าทั้งบ้านก็มีคอมพิวเตอร์และเล่นกันสอนกัน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เข้าห้องสมุดทั่วโลกได้เช่นเข้า Google ดูอันโน้นดูนี่ได้หมด จะได้เข้าใจแล้วต่อไปก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ทำให้เขาเข้าใจ แล้วโลก Metaverse โลกที่ต้องสร้าง Digital Asset ข้างหน้าก็จะทำให้ ทุกบ้านทุกครัวเรือนมีโอกาส โดยเฉพาะบางครัวเรือนที่มีคนที่เก่งทางด้านงานศิลปะหรือเป็นคนซึ่งเราอาจจะนึกถึงว่ามีของชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวในโลก ที่สร้างขึ้นมาหรือว่าบรรพบุรุษให้ไว้เนี่ยเอามาขายใน NFT อะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้จะเกิดขึ้นหมด นะครับไม่ล้าสมัยเหมือนวันนี้นะครับแล้วก็พยายามเพิ่ม skill เพิ่มความชำนาญ ให้กับเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ skill ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็คนที่อยู่ในฝีมือแรงงานต้องเพิ่ม skill ให้เขา เพื่อจะได้ไม่กินเงินเดือนค่าแรงต่ำๆไง นะครับเพิ่มศักยภาพให้คนไทยไปนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย ถามว่า จะหายจนไหมล่ะ แล้วแน่นอนระบบราชการ ป่านนี้ digitalization หมดแล้ว นะครับ beyond คำว่า e-government ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาตลอดเวลาต้องทันโลกครับ